สวัสดีครับผมวันนี้มาตกปลากันนะครับ ตกเบ็ดตกปลาหรือตกเบ็ดนะครับวันนี้ก็มาตกทุ่นลอยนะครับผม ก็เป็นปลากระบอกหรือปลาสร้อยนะครับวันนี้เราเพิ่งมาลงกันใหม่ๆเลยนะครับ ก็นี่คือตัวแรกของเราในวันนี้นะครับโอเค ก็ เดี๋ยวท้ายคลิปมีบอกสูตรเหยื่อด้วยนะครับผมว่ามีอะไรผสมบ้างถ้ามัน เข้าดีหรือกินดีนะครับเดี๋ยวจะบอกกันนะครับผมไป
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อย่างหา ได้เยอะได้เยอะ ได้เยอะ
เออยังอยู่ยังอยู่
ทันอยู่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 
อ่า
ไปผู้ชม เรามารอลุ้นกันหลังต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว หลังเดิมหลังเดิม โอ้ย ปลาบอกปลาสร้อยนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับอุ้ยดูเหยื่อครับเหยื่อลงไปใหม่ๆเลยครับ ก็บ่อนี้ลืมบอกนะครับเป็นบ่อธรรมชาตินะครับนี่ครับบริเวณบ่อธรรมชาติหมดเลยนะครับ ปลาไม่เคยให้อาหารนะครับ เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาเร็ว
เอา
เอา
มาเอาเบ็ดมาเนี่ยเบ็ดเบ็ดเบ็ด
เร็วเอาเร็วเอาเร็วเอาอีกแล้ว
เบ็ดมาเนี่ยอ่ะโอเค้
นี่ครับนี่ครับโอ ย อุ้ยตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ นี่ครับ เหยื่อสูตรนี้น่าจะเด็ดอยู่ <laughs> ท้ายคลิปนี่ต้องลุ้นนะครับ เดี๋ยวมีการบอกนะครับ รับรองเข้าดีครับตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย โอ้ยตัวใหญ่อยู่
ตัวนี้ตัวใหญ่
นี่ครับโอ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาแล้วนี่ครับโอ้ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ครับโอ้โห
อืม
แต้มต่อไปครับผมนี่
ขอดู ตะกัว
ตะกั่วนี้เป็นเม็ดรถนะครับเม็ดรถของรถคลิกรถมีโออะไรพวกนี้นะครับ11 กรัมครับ ใช้งานได้ครับประยุกต์ใช้เอง
เอา
ข้ามไปไทยมา
เอาละอยู่ละ
ครับ
ขาวมันแหลนมาแล้ววะ
มาแล้ว จากเนี่ยอย่างว่าเนี่ยฮะ อุ้ย แล้ว
โอ้สวยๆบุ๊บบุ๊บ
มาปีนี้แค่เนาะ นะบอกแล้วมันหายไปรอบแล้วพี่ อันนี้พี่
มันมาตาม
นี่มันรุด
นี่ครับ
ได้สวยสลับแปด
ได้เสย
ฮะ
ได้เสย <laughs> โอ้โหหลักยังแรงเลย
<laughs> ได้เฉย
แรงเห็นไหม
จาก
สอยกระบอก
เอานี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอานี่เอานี่คันนี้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  คันนี้เอา เหยื่อเขาเด็ดหน่อย
ตัวนี้นะ
<laughs>
บิ๊กหายแล้วนะบิ๊ก อ๋อไอ้อันนั้นไงก็ได้ ได้ก้อนเบี้ยที่นะ
นี
เต่ากั่นหมดนะสามไส้สามตัว
นี่หนึ่งตัว
เนี่ยบัดได้จะได้ป่าเนี่ย
นู่นอีกตัวนึง
อ่ะเอาตัวนั้นไปเก็บ
บัดได้จะได้ป่านี้
อ่ะลงเก็บเลย
ถ้าพีเอ็มล้อป่านี้เดี๋ยวเอาไปนึ่ง
ไป ไม่ได้ปลา
<laughs>
บอกดับลูกไอ้
สามคันติดเหรอนี่
ฮะ
อันนี้ยังไม่ได้ลงเลยฮะ สามคันติดสามคันติด
เหยื่อไม่ได้ผสมเนี่ยนะ
เดี๋ยวหมด
เหยื่อมด นี่ เหยื่อใหม่ครับ เพิ่งผสมนะครับ โอเค ไหน
หลังเนี่ยหลังเนี่ย สวย
บ้านมันเลยเอาน็อตใส่เลยไอ้
เนี่ย
ไปตีไปก่อนตีไปก่อน
นี่
ตีไปก่อนเออ
จับเบ๊ะไปแล้วพี่ไปแล้ว
เอาแล้ว
โอ้
กินติดเลย
พอผู้จัดการกันเดี๋ยวได้หลักเลยนะ
โอเค ป่ามาก่อน
เอาก่อน
สูตรเด็ดเยอะนี่
เด็ดเหรอ
เด็ดเด็ด
อยากรู้
รอถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปครับ
<laughs>
มันใส่เดียวกันมั้ง ปลาเนี่ย เหมือนกัน
ทำไรหลังนั้น
ดูกัน
สวย
แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ
<laughs>
ไม่ได้นับ
ไอ้มันไอ้หน่อบ้านนี่หน่อ
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว เหยื่อดีเหยื่อดี
นะนี่โง่เถอะโง่แน่นี่นะ โง่แน่โง่แน่ โง่แน่ โง่ก็
ปล่อยสายงานให้สุดเลย ปล่อยสายหมดปล่อยหน้าหลอกครับ
ใช่ เอ้ยแม่นกันนี่
นี่เนาะ
แม่โมโอ้ย
แม่มึง
เอากันตัวต่อกัน
ไซส์ใหญ่มีไข่ไข่ด้วย
ใคร
ไข่อะ อืม
โหนด194นี่เหมือนใจ
ใช่
มัน
มาครับกินข้าวกันครับ นี่ผัดกะเพรา คะน้าหมูกรอบ ผมเป็นคะน้าหมูสับครับ ไปขอตัวกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับเจอกันครับ ได้อยู่ ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว นี่ครับ โอ้ยใส่งามๆเลย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ความหลัง นี่ครับ นี่ครับ <laughs> คนละหลังคนละหลังคนละหลัง จบกัน ครับ ได้แล้ว โอ้ ครับผม นี่นะครับ ครับผม ก็ เป็น ปลาที่เราได้วันนี้เป็นปลากระบอกปลาสร้อยทั้งหมดเลยนะครับตัวสวยๆแล้วก็ตัวนี้ มันกิน เมื่อตอนกลางวันนะครับนี่ครับ ปลาชะโดนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่นะครับ สุดยอดมากวันนี้ครับ นี่ครับผม โอเคครับผม นี่นะครับสูตรที่เราใช้นะครับก็มี ผู้พัน เหยื่อตกปลาเกตสูตร3นะครับซองสีเขียวแล้วก็ สูตรแยมโลซองสีขาวนะครับ แล้วก็มีขนมปังเกตนะครับ แล้วก็มีเหมยเขียวนะครับผมซองสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลำป่นนะครับแล้วก็ ข้าวคั่วนะครับใส่ประมาณ2 หรือ 3 ช้อนก็ได้นะครับพอให้ได้กินนะครับปลาพวกนี้จะเข้าดีมากครับผมโอเค สำหรับวันนี้ก็ เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ